สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเป็นบอทนะคะสำหรับวันนี้เรามีคำถามจากทางบ้านนะคะว่างานจัดซื้อค่ะ ปัจจุบันนะคะสแกนเอกสารแล้วก็ ส่งไฟล์เข้าไปที่ Outlook นะคะแล้วก็จากนั้นนะคะจะมาเอาตัวไฟล์ PDF ใส่ไว้ใน Share Folder แล้วก็ rename ชื่อไฟล์ให้ตรงกับชื่อเอกสารนะคะ แล้วก็ส่งไฟล์นั้นให้กับ Supplier นะคะสามารถทำได้ไหมก็เดี๋ยวเราจะลองทดสอบด้วย Power Automate Cloud ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้ล็อกอินเข้าไปที่ OneDrive นะคะแล้วก็มาตรง จุด 9 จุดตรงนี้นะคะแล้วก็ไปที่ SharePoint ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะ create site นะคะแล้วก็ ตั้งชื่อว่าเป็น scan PO นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ใส่ member หรืออะไรนะคะแล้วก็ ภาษาเดี๋ยวขอเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะคะก็เลือกไปเป็น English เนาะ แล้วก็ อันนี้ให้เป็น ถ้าเกิดอยู่ในองค์กรนะคะก็ ถ้าใช้ private ก็อาจจะให้มีแค่คนในแผนกเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อย add ทีมของเพื่อนเข้ามานะคะ แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะสามารถ add member ได้นะคะแต่ว่ายังไม่ add ค่ะก็จะกด finish ก่อนนะคะ เราก็จะได้ SharePoint นะคะที่ชื่อว่า scan po นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะสร้าง list หรือว่าตัว document library ขึ้นมาได้นะคะ ในที่นี้ก็เดี๋ยวเพนจะสร้างเป็น document library ขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็อันนี้จะตั้งชื่อเป็น scan po test นะคะ แล้วก็กด create ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ตัว document library มานะคะก็ตรงนี้สามารถวางไฟล์ได้นะคะก็จะเป็นเหมือน ตัวที่เอามาใช้แทนที่ share folder ที่ เราจะต้อง VPN เข้าไปนะคะถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ตัว on cloud เนี่ยก็ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้อง VPN นะคะแล้วก็สามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้นะคะ กลับมาที่ OneDrive นะคะแล้วก็ไปที่ App Launcher ตรงจุด 9 จุดนะคะแล้วก็ไปที่ Power Automate ค่ะ เดี๋ยวเพนจะให้สร้าง flow แรกขึ้นมานะคะสำหรับเป็น flow ที่เอาไว้ สร้างไฟล์ attachment ที่ได้จากการสแกนนะคะไปที่ตัว SharePoint ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้เพนไม่แน่ใจว่าคำถามที่ทางบ้านถามมาเนี่ยเขาเป็นลักษณะว่าเดินไปสแกนเอกสารที่เครื่องถ่ายเอกสารแล้วก็มันจะ auto ส่งเมลมาให้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวอันนี้เราจะสร้าง flow ที่ 1 ซึ่งเป็นการ เอาตัว attachment จากเครื่องถ่ายเอกสารอันนั้นไปไว้ที่ SharePoint ก่อนนะคะ ก็ให้มาที่คำว่า create ค่ะ Power Automate Cloud นะคะ ก็จะมี ลักษณะของ ตัว flow อยู่ทั้งหมดที่ใช้ได้นะคะ ก็จะมีหลักๆเป็น 3 ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นๆตรงนี้เนี่ยก็ ต้องใช้เป็นพรีเมียมนะคะ ทางฝั่ง คำถามของวันนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นตัว Automate Cloud Flow นะคะ ก็เลือกที่ Automate Cloud Flow แล้วก็อันนี้จะตั้งชื่อ flow name ว่าเป็น create PO in SharePoint นะคะ แล้วก็ตรง trigger ค่ะ ก็ให้เลือกว่าเป็น when file send มาจาก Outlook นะคะ เดี๋ยวลอง search ดูก่อนเพนไม่แน่ใจว่า ใช้คำว่าอะไร ก็จะเป็น when a new email arrive นะคะ อันนี้ต้องลองสังเกตดูนะคะว่าตัว Outlook ที่เราใช้อะค่ะเป็น Outlook ของบริษัท หรือว่าเป็น Outlook ของ ส่วนตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้เพนอยู่ใน Account ของ Organization นะคะ แล้วก็ตัว when a new email arrive เนี่ย ตอนนี้เรามีเวอร์ชันล่าสุดเป็น v3 ให้เพื่อนๆเลือกตัวเวอร์ชันที่เป็นตัวล่าสุดนะคะ ถ้าเกิดสมมติมีใหม่กว่านี้เราก็ควรจะเลือกตัวที่ใหม่ที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะ มีการอัปเดตแก้ไขพวกบั๊กต่างๆนะคะ ก็อันนี้ก็เลือกไปว่าเป็น when a new email arrive v3 แล้วก็กด create ค่ะ ก็ถ้าเกิดเราเข้ามาครั้งแรกนะคะ มันก็จะ sign in ให้ก่อน แล้วก็ถามว่า ตัวโฟลเดอร์ที่จะ trigger อะค่ะว่า ให้ทำงานเป็นโฟลเดอร์ไหน ซึ่งปกติอีเมลเข้ามาก็จะอยู่ที่ inbox ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งกฎอะไรไว้ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีตั้งเอาไว้ว่า ต้องมี attachment เท่านั้นนะคะ ก็ใส่เป็น yes แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะตั้งชื่อที่เครื่องถ่ายเอกสารได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะใส่ข้อความให้แตกต่างจากเอกสารอื่นๆ เพราะว่าเราอาจจะมีการ เดินไปสแกนเอกสารที่ไม่ใช่ PO นะคะ ถ้าเกิด เราไม่ได้ตั้งชื่ออะไรเพื่อกรองไว้เนี่ย ทุกอันก็จะถูกส่งเข้าไปให้กับ Power Automate Cloud ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นนี้เพนจะตั้งชื่อว่า สแกน ไม่เอาดีกว่าเอาเป็น bot PO อย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ สั้นๆ แล้วก็อันนี้เราก็ต้องไปกด ที่ตรงเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ก่อนที่มันจะส่งเข้ามาให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กด new step นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะใส่ condition นะคะ แล้วก็ตรง choose a value ตรงนี้นะคะ ก็ อาจจะบอกว่าถ้าเกิด subject อะค่ะ contain คำที่เมื่อกี้เราใส่ไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น bot PO เพราะว่าอันนี้เพนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เวลาเราเดินไปสแกนเอกสารที่เครื่องถ่ายเอกสาร เขาจะมี generate พวกrandom number อะไรขึ้นมาให้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดชื่อข้างหน้าประกอบด้วยคำว่า BOTPO ก็คือให้ทำงานตามนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของกล่องที่จะเขียนข้างล่างอะค่ะ จะเป็นกล่องที่เป็น yes กับ no ซึ่งอันนี้เพนจะเขียนแค่ฝั่งที่เป็น yes นะคะ ก็กด add action ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า apply to each นะคะ ก็ให้ search ไปนะคะว่า apply to each แล้วก็เลือกตรง action อันนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่มของ control นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เราสแกนเอกสารหลาย ๆ ใบนะคะ ก็จะให้ robot เนี่ยทำงานกับทุก ๆ ใบนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะให้ใส่ output จาก step ก่อนหน้านะคะ อันนี้เราก็จะใช้ตัว attachment นะคะ ก็สามารถ search ตรงแว่นขยายตรงนี้ได้นะคะ ก็พิมพ์ไปว่า attachment นะคะ แล้วก็มี s นะคะ แล้วก็คลิกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็กด add an action นะคะ เราจะให้สร้างไฟล์นะคะที่ SharePoint ก็เลือก SharePoint ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูว่ามี action อะไรให้เราใช้ได้บ้าง ก็ใส่เป็น create file นะคะ Site address นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าถ้ามันเพิ่งสร้างเนี่ย บางทีมันอาจจะยังไม่รู้จัก ก็กด enter custom value ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อตัว site address เข้าไปนะคะ แล้วก็ folder path นะคะ ก็ให้เลือกตัว scan po test ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ file name นะคะ ก็ใช้เป็น attachment name นะคะ แล้วก็ file content ก็จะเป็น attachment content นะคะ แล้วก็ ต้องลองไปส่งอีเมลดูนะคะ ว่าถ้าเกิดมีอีเมลที่มีชื่อ ที่ประกอบไปด้วยคำว่า BOTPO แล้ว Power Automate ของเราอะค่ะทำงานได้ถูกต้องใช่ไหม แล้วก็ในอีเมลอันนั้นจะต้องมีไฟล์ที่ attach ด้วยนะคะ ก็อันนี้เราก็กด save ตัว flow นี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลอง test กันดูนะคะ ก็ให้มากด test ตรงมุมขวาบนนะคะ แล้วก็เลือก manually นะคะ แล้วก็กดคำว่า test ค่ะ จากนั้นนะคะตรง ระบบก็จะบอกว่า ถ้าอยากจะทดสอบนะคะ ก็ให้ส่งอีเมลเข้าไปที่ inbox นะคะ เราก็ มาส่งอีเมลนะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อ subject นะคะ ให้ตรงกับเงื่อนไขที่เมื่อสักครู่เราสร้างไว้ใน Automate แล้วก็ต้องมี attach file นะคะ แล้วก็ send นะคะ ก็หลังจากที่รันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์สีเขียวๆเป็นเครื่องหมายถูกตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็จะ มีบอกว่ามันวิ่งไปที่ flow ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เราก็จะไปดูที่ SharePoint นะคะ ก็สังเกตว่าที่ SharePoint เนี่ยจะมีไฟล์ สร้างขึ้นมาแล้วนะคะ 1 ไฟล์ ถัดไปนะคะเราจะกลับไปที่แท็บของ Power Automate นะคะ แล้วก็ Flow ที่ 1 อันนี้จะเป็นการสร้าง PO ใน SharePoint นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะสร้างอีก flow หนึ่งขึ้นมานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะสร้างอีก flow หนึ่งอะค่ะ เราจะไปทำ AI Builder กันก่อนนะคะ ก็ให้ไปที่แท็บ AI Builder แล้วก็กด Explore นะคะ ก็ของเพนอันนี้จะเป็นตัวทดลองใช้นะคะ ก็ ให้เลื่อนลงมานะคะ หาตัวที่เป็น Custom นะคะ อันนี้มันจะเป็นตัวที่ pre-built นะคะ ก็คือสร้างมาให้แล้ว เราต้องใช้ตัวที่เป็น custom model ตัวนี้นะคะ extract custom information from document นะคะ ก็คลิกไปที่ custom model ตัวนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีบอกนะคะว่า ให้ไปแท็กตรงไหนยังไง อันนี้เขาแท็กมาเป็น name เป็น address นะคะ เป็น phone แล้วก็จะมีค่า confidence score นะคะ ก็คือค่าความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น line item นะคะ แล้วก็อย่างตรงนี้ก็จะเป็นตัว priority shipping อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เรากด get start ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีคำแนะนำให้เรานะคะว่า โครงสร้างของเอกสารของเราค่ะ มันมี structure ไหม อย่างอันนี้ของเพนสร้างขึ้นโดยใช้ตัว Microsoft Word ที่เป็น template นะคะ ก็ จะเป็น pattern อยู่แล้วแหละ เพราะว่า มี วันที่นะคะ แล้วก็มีเลข PO number นะคะ มีอีเมลของ user แล้วก็อีเมลของลูกค้านะคะ ก็ให้กดที่ structure and semi structure document นะคะ อันนี้เดี๋ยวตอน train นะคะ เราจะ train แค่ 5 ไฟล์นะคะ แล้วก็ ไฟล์ที่ 6 เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ทดลองส่งจริงนะคะ พอเลือกที่ structure and semi structure document นะคะ ก็กด next ค่ะ แล้วก็เราจะต้องมา add ชื่อ field นะคะ อย่างในคำถามที่ทางบ้านถามมาเนี่ย เขาก็จะมี field ที่ เป็น PO number นะคะ ที่เขาต้องการ ก็ตั้งไปว่า PO number นะคะ แล้วก็ field ถัดไปนะคะ จะเป็นตัว อีเมลของ user นะคะ ก็จะเป็น user mail แล้วกันเนาะ แล้วก็ถัดไปนะคะ จะเป็น field ที่เป็น supplier mail นะคะ ก็ตั้งไปว่า supplier mail สมมติว่าเราต้องการข้อมูลแค่นี้นะคะ ก็กด next แล้วเราก็จะสร้างตัว collection นะคะ ก็กด new collection นะคะ แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ add document ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น my device นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการสอน AI ให้รู้จักเอกสารนะคะ เราก็จะวางไฟล์ไว้ที่เครื่องของเราก่อนก็ได้นะคะ อย่างนี้ของเพนก็เซฟไว้ที่ sample PO นะคะ แล้วก็จะ import เข้ามา 5 ไฟล์ก่อน ก็ระหว่างที่อัปโหลดเอกสารนะคะ มันก็จะมี status ขึ้นนะคะ อย่างนี้ก็คือน่าจะเสร็จแล้ว เพราะว่าไฟล์ไม่ได้ขนาดใหญ่นะคะ กดอัปโหลด อ๋อ อันนี้กำลังอัปโหลดนะคะ ต้องกดอัปโหลดก่อน ถ้าขึ้นสีเขียวครบทั้งหมดนะคะ ก็ close นะคะ แล้วก็ไปตรง next นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ เราจะต้องมาแท็กตัว document นะคะ ใครที่เพิ่งเคยใช้งานครั้งแรกนะคะ มันก็จะมีguideline ขึ้นมาให้นะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง เราก็อาจจะลองอ่านดูนะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่เป็น table จะทำยังไงนะคะ หรือถ้าเกิดมันไม่มีอยู่ในเอกสารนั้น เราจะ select ว่ามัน not available ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองศึกษาดูนะคะ อันนี้นะคะก็เราจะมาแท็กชื่อ field ต่างๆ ให้เอกสารของเรานะคะ อันนี้ก็จิ้มไปที่ตรง PO number ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกว่าอันนี้คือ PO number แล้วก็ user email นะคะ ก็จิ้มไปว่าตรงนี้คือ user email แล้วก็ supplier email นะคะ พอทำเอกสารที่ 1 เสร็จ เราก็ไปที่เอกสารที่ 2 นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย เลือกไปที่ PO number แล้วก็ user mail แล้วก็ supplier mail นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ไปเอกสารอันที่ 3 นะคะ เลข PO อาจจะไม่เรียงนะคะ เมื่อกี้ตอนที่อัปโหลด ก็ PO number user mail แล้วก็ supplier mail นะคะ แล้วก็เอกสารถัดไป พอทำครบทั้ง 5 เอกสารแล้วค่ะ ก็ให้กด next นะคะ แล้วก็กดตัวปุ่ม train ตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าโมเดลของเราเนี่ยกำลัง train อยู่นะคะ ก็ใช้เวลานิดนึง ก็กด go to model ค่ะ ก็ status นะคะ ก็จะขึ้นว่า training นะคะ ก็ตอนนี้ก็ train เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ status ก็จะขึ้นเป็นคำว่า train นะคะ เราสามารถกดดู detail ของตัว AI ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อให้สื่อความหมายนะคะ ให้กดที่คำว่า setting ค่ะ แล้วก็อันนี้มันมีบอกเป็นวันที่กับเวลานะคะ ก็เพนอาจจะตั้งชื่อว่าอันนี้เป็น scan PO นะคะ แล้วก็ save แล้วก็พอเราจะใช้ตัวโมเดลให้กดตรง publish นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะว่า accuracy score นะคะ อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็คือจะค่อนข้าง excellent เลยเพราะว่า field มันมีแค่นิดเดียวนะคะ เราก็กดไปที่ publish นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคำแนะนำจาก Microsoft นะคะว่าเราสามารถใช้โมเดลได้กับตัว Power Automate แล้วก็ Power App นะคะ แล้วก็ตอนนี้โมเดลมันยังไม่ได้ publish เราก็เลยกำลังกด publish อยู่นะคะ พอ publish เสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราจะใช้ตัวโมเดลค่ะ ก็กดที่ตัว use model เขาก็จะมีหน้าจอขึ้นมานะคะ ว่าเราจะสร้างเป็น Power Automate หรือว่า Power App นะคะ อันนี้ก็กด Power Automate แล้วก็จะมีเป็น flow ที่เขาสร้างเอาไว้ให้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะสร้างเองก็กดตรง Other ก็ได้นะคะ ก็กลับมาที่ Power Automate นะคะ แล้วก็เลือกที่ Automate Cloud Flow นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ flow name ไปนะคะว่า rename and send mail นะคะ แล้วก็ตรง trigger นะคะ ให้เลือก when a file is create นะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัว property only นะคะ แล้วก็กด create ค่ะ ก็จะใช้ตัว trigger นี้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะเราจะใส่ตัว site address เข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกตัว library นะคะ จากนั้นนะคะกด new step ค่ะ แล้วก็ search คำว่า delay นะคะ แล้วก็เลือก delay นะคะ ใส่เลข 1 นะคะ แล้วก็หน่วยเป็นนาทีนะคะ จากนั้นก็กด new step ค่ะ จากนั้นนะคะใน action ให้ search คำว่า get file นะคะ content แล้วก็ using path นะคะ ก็เลือกที่ตัว SharePoint นะคะ get file content using path แล้วก็เลือก site address นะคะ แล้วก็ตรง file path ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกตรง dynamic content นะคะ แล้วก็หาคำว่า full path นะคะ แล้วก็กด new step นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ action ที่อยู่ใน AI Builder นะคะ เราสามารถเลือกตรง connector ก่อนแล้วก็ค่อยหา action ได้นะคะ อันนี้เพนจะลองคลิกไปที่ AI Builder นะคะ เขาก็จะมี action ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ให้เราใช้คำว่า extract information from forms นะคะ พอเราคลิกไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถเลือก AI model ที่เราสร้างไว้ได้นะคะ อย่างอันนี้เพนก็จะเลือก AI model ที่เราเพิ่ง train ไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ Form Type ให้เลือกเป็น PDF document นะคะ แล้วก็ตรงฟอร์มอันนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกตัว file content นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น output ที่ได้มาจาก step ที่แล้วนะคะ แล้วก็จากนั้นก็กด new step ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหาคำสั่งที่ชื่อว่า send an HTTP นะคะ แล้วก็เลือกตัวที่เป็น SharePoint นะคะ แล้วก็เลือก site address ค่ะ แล้วก็ method นะคะ ให้เลือกเป็น post นะคะ แล้วก็ตรง URI อันนี้นะคะ ก็ให้ copy ข้อความ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆต้องเอาไปแก้ไขตรงชื่อ library นะคะ อย่างอันนี้ของเพนชื่อ library มันจะเป็น scan po ขีด test นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปแก้ให้เป็นชื่อ document library ของตัวเองนะคะ แล้วก็ตรงอันนี้นะคะ เราจะใช้ dynamic content ที่เป็นตัว ID ที่ได้มาจาก step ข้างบนๆนะคะ แล้วก็ตรง body นะคะ เราก็จะ copy ข้อความของวงเล็บปีกกาเปิดปิดตรงนี้นะคะ ใส่ไว้ใน body ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น dynamic content เหมือนกันนะคะ ที่เป็นตัว AI builder ที่เราไปอ่านค่า PO number value มานะคะ แล้วก็กด new step ค่ะ ก็ถัดไปนะคะ เราจะใช้ action ที่เป็น send mail นะคะ ก็พิมพ์ไปว่า send an email นะคะ แล้วก็เลือกอันที่เป็น Outlook นะคะ 365 แล้วก็ตรง to อันนี้นะคะ ให้เราเลือกตรง dynamic content นะคะ แล้วก็เลือกเป็น supplier mail value นะคะ แล้วก็ตรง subject เราอาจจะพิมพ์เป็นข้อความธรรมดานะคะ ว่าเป็น PO number แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็น dynamic content ได้นะคะ ว่าเป็น PO number value แล้วก็ตรง body นะคะ ก็ใส่ข้อความอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ กดตรง show advanced option นะคะ สามารถใส่ CC ได้นะคะ เมื่อกี้เรามีให้ AI ไปอ่านตัว user email มาด้วย ก็ใส่เป็น user mail value ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรง attachment นะคะก็ สามารถใส่เป็นตัว ข้อความธรรมดาก็ได้นะคะ อย่างเช่น po underscore แล้วก็ ใส่เป็น AI number ที่ขออภัยเป็น PO number ที่ AI อ่านได้นะคะ แล้วก็ใส่นามสกุลนะคะ เป็น extension pdf นะคะ แล้วก็ตรง attach content นะคะ ก็ให้ใส่ตัว ไฟล์ content นะคะ แล้วก็กด save ค่ะ เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากด test นะคะ ก็กดตรงมุมขวาบนตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก manually แล้วก็กด save and test อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เพนจะไปที่ SharePoint นะคะ แล้วก็ไปที่ตัว scan PO นะคะ แล้วก็ไปที่ Document Library scan PO test นะคะ ตอนนี้ก็จะมีไฟล์ที่เพนเคย test เอาไว้นะคะ ก็ อันนี้เดี๋ยว เพนจะ อัปโหลดไฟล์ตัวใหม่เข้าไปนะคะ ก็คือ sample PO ที่เป็นหมายเลข 6 อันนี้นะคะ ก็กลับมาดูที่ ตัวที่เรา test เมื่อสักครู่นะคะ เขาก็จะบอกว่า ให้ start action นะคะ ก็จะเห็นว่ามันทำงานเป็นยังไงนะคะ อันนี้เพนก็จะ เอาไฟล์อันที่ 6 นะคะ วางลงไป พอไฟล์อันนี้มัน create ที่ SharePoint แล้วค่ะ มันก็จะไป trigger ตัว flow อันนี้ ซึ่งตอนเริ่มต้นนะคะ เราจะมีให้ delay 1 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเรา ค่อยมารอดูผลลัพธ์หลังจากที่ผ่านไป 1 นาทีนะคะ ก็อันนี้ก็รันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูที่ SharePoint ค่ะ ก็จะเห็นว่าไฟล์นะคะ ถูกแก้ไขชื่อเป็น แบบเดียวกับตัว invoice ขออภัยค่ะ เป็นแบบเดียวกับ PO แล้วนะคะ แล้วก็ ตัวอีเมลค่ะ ก็ เข้ามาดูนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ สามารถเปิดดู ข้อมูลที่แนบมาได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การใช้ Power Automate Cloud ร่วมกับ AI Builder ในงานจัดซื้อนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถโพสต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดสาระดีๆจากเป็นบอทกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ